สวัสดีจ้ะพี่น้องไป มากินยำบักม่วงนำอาต้อยด้วยจ้ะมื้อนี้นึกอยากจะหลังจากที่อาต้อยงดอาหารวีแกนไปแล้วเนาะจ้ะอาต้อยก็ กินทั้งเบิดตก2 อาทิตย์จ้ะ อาต้อยก็ได้ถ่ายคลิปไปแค่7คลิปเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเวลาลูกเฮ็ดกับข้าวมาอาต้อยก็บ่กล้าถ่ายคลิปเนาะเกรงใจเพิ่น เสียงอาต้อยแหบแหบมหาเสน่ห์จ้ะ รสชาติสุดยอดเลยจ้ะ ก่อนอื่นก็ต้องลองท้องกันจ้ะ อันนี้เป็นน้ำกะทิด้วยจ้ะน้ำบักพร้าว แบบสำหรับที่เฮาดื่มได้นะ ก็ต่อยดื่มแทนนมจ้ะ แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะฮู้แล้วก็ได้เนาะ แต่ไปยังบ่ฮู้เขาสิเขียนว่าโคโคนุททิ้งเดี๋ยวจ้ะถ้าไปใส่ตู้เย็นหรือมันเจออากาศเย็นมันสิบ่เป็นไขจ้ะแต่แบบเป็นไขแข็งๆน่ะสำหรับปรุงอาหารได้จ้ะเด้อ แซ่บอันนี้อาจารย์ก็มี ถั่วดินมานำจ้ะ แล้วก็มีเม็ดทานตะวัน อาต้อยเป็นสิมาเว้าหยังให้ฟังอาต้อยบ่คิดว่าน้ำหนักอาต้อยสิลดลง3 กิโลจ้ะ อาต้อยกินวีแกนไป ตก14 มื้อโอ้14 มื้อว่าซั่น14 มื้อพออาต้อยเริ่มกินตั้งแต่วันที่16จ้ะ16 มกราเนาะ นัวนัว <coughs> เสียงอาต้อยแหบนี่มันหยังดอก ตั้งแต่อาต้อย หายป่วยมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2020เนาะที่อาต้อยป่วยเป็นโรคที่ระบาดอยู่นี่ล่ะจ้ะ อาต้อยคือมันเป็น โรคโควิดบ่ ลางเทื่อมันก็มาลางเทื่อมันก็หายจ้ะ แต่หมอเขาก็วินิจฉัยว่าอาต้อยบ่ค่อยใส่เสียงจะบ่ค่อยคุย อาต้อยก็สิคุยยามอาต้อยเฮ็ดคลิปนี่แหละจ้ะ แล้วปกติอยู่บ้านผู้เดียวเนาะ เอาใส่รวมไปจ้ะ ยำเขาก็ยังจะแซ่บ แต่มื้อนี้อาต้อยก็ยังยำแบบ บ่ใส่น้ำปลาจ้ะ ก็ยังเป็นของวีแกนคือเก่าแหละ อาต้อยก็เอาเต้าเจี้ยวไปปั้นจนละเอียดเลยแล้วก็ ปั้นแล้วก็ผสมน้ำร้อนแล้วก็มาใส่แทน แซ่บอยู่จ้ะ ช่วงนี้กินพริกขนาดพริกเผ็ดๆเนี่ยอาต่อยยังความรู้สึกเผ็ดนี่แทบสิบ่มีเด้ แต่อาการมันสิออกย่ำน้ำมูกอาต่อยออกแสดงว่ามันเผ็ดอาต่อยสังเกตตรงน้ำมูกอาต่อยออกแสดงว่ามันเผ็ดมาก ต่อมรับรสลางเทื่อมันก็มาลางเทื่อมันก็หายจ้ะ กินไปน้ำคุยไปน้ำเนาะ อาต่อยยังบ่ได้ย้อมหลังคาอาต่อยเลยบ่ได้ย้อมผม <laughs> เดี๋ยวกินแล้วกันจะไปย้อม สุดยอด ผักอันนี้อาต่อยก็มาแต่งให้มันเบิ่งงามซื่อๆถ้ากินได้จากเขาเอิ้นภาษาเยอรมันก็เอิ้นอากาศสลัดเนาะจ้ะเนาะ ไม่น่าเชื่อว่ากินอาหารวีแกนน้ำหนักสิลดเพราะอาต่อยกินเยอะมาก กินมื้อนึงหาเทื่อพุ่นแล้วกินจานใหญ่นำ แบบที่อาต่อยตักมากินโชว์นั่นแหละจ้ะ น้ำเทื่อเพิ่มอีก มันกินบ่อิ่มเนาะจ้ะเนาะ อยากกลับมาจากซื้อของเหนื่อยๆเพื่อนๆ สิว่าคุณลุงเราไปสั่งตัดผ้าม่านนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ไปเบิ่งอันเบาะรองเก้าอี้ในห้องรับแขกเอ้ยในห้องกินข้าวเนาะ อาต่อยบัดบ่ฮู้ว่าลุงละมักผ้าม่านคือในห้องอาต่อย เพราะเนี่ยอาต่อยสั่งทางอินเทอร์เน็ตเนาะ พาไปเราไปเห็นเราไปยืนเราไปย่างหนีเลยเพื่อนๆ แฮงไปเห็นป้ายลดราคาแฮงบ่หนีจ้ะ ลุง มาวัยรุ่นเอาตอนอายุ70กว่า เราบอกเราเห็นห้องอาต่อยแล้วว่ามันโอเคนะแล้วมักอาต่อยเฮ็ดแบบสำหรับถ่ายคลิปซื่อๆเพื่อนๆ กระเบิ่งเห็นบ่ห้องเดียวได้อาต่อยหัน ไปแทบทุกแกล่ะจ้ะ สีข้างหลังเป็นว่าไปเปิดติเปลี่ยนเนี่ยคืออาต่อยติดไว้3 4 <laughs> 4แบบ ก็เลยหันโต๊ะกินไปได้ทุกมุมจ้ะ ได้ผ้าม่านมาให้แล้วแหละจะถูกอีหลีจ้ะ ป้าก็บอกเอาที่แม่มัก แต่เจ้าของจับบ่ว่างอะนะ ต่อยก็เบิ่งกันเราอยู่ถ้าบ่เข้ากันเนี่ยเอาต่อยสิดักคอเลยว่าบ่ ต่อยกับบริษัทคลิปไปเบิ้งเนาะย่ำซื้อของ <laughs> ย่านเอ็มเอียงเมมโมรี่หรือเมื่อเอียงเนาะ ในตัวเครื่องมือถือมันเต็มอีกนะ ต่อยลืมแว่นตาไว้ในรถคุณลุงมือนี้ไว้ใส่แว่นตาด้วยจ้ะ แล้วต้องให้ลุงไปเอาขึ้นมาให้ มะม่วงนี่แซ่บ ออกเปรี้ยว หวานนิดๆจ้ะ ถ้าเป็นของบางประเทศนี่จะออกหวานเลยเด้ จะได้ผัก จมูกก็ต่อยมันแห้ง ข้อก็แห้ง นี่เป็นพอต่อยกินชาขิงหลายบ่ฮะ <coughs> สมจาก ลูกนี้ออกหวานอมสมนิดๆแต่โอ๊ยขวดเกลือมากเลย ลืมก็ลืมขวดเกลือ ลุงเลยนะต่อยกินก็เกลือแล้วมีแต่หัวขวัญตัว แล้วเรื่องขวดเกลือเนาะ ฝรั่งเขาก็เป็นคือห้าวจ้ะ มึง สังเกตว่ามันจะมีเม็ดขาวอยู่ข้างในเขาเคยคือคนไทยเลยเอาข้าวสารใส่ไปในเกลือป้องกันบ่ให้เกลือเขาจับก่อนเนาะ ตอนวันนึกว่าเคล็ดลับนี่มีแต่คนไทยเขาเฮ็ดเนาะฝรั่งเขาก็เฮ็ดจ้ะ เอาต่อยปาดมาลูกกึ่ง ลูกม่วงเลยพันนี่แซ่บ ถ้าปล่อยให้สุกหวานเจี๊ยบเลยพันนี่นะเจ้าของประเทศใดเอาต่อยลืมซื้ออีกหรอ ถ้าต่อยเก็บฉลากมันได้เบิ่งอยู่จ้ะ ถ้าของยี่ห้อใดแบบใดที่ว่าแซ่บเอาต่อยเก็บฉลากไว้เบิดเอาติดไว้ในห้องครัว เดี๋ยวไปซื้อมาอีกนะ อยากกินมือสั่นเพื่อนๆไปซื้อของแล้วต่อยอยากกินหยังฮู้บ่อยากกินขนมเปี๊ยะ ให้ลูกหาแล้วกับเพื่อนทั้ง Facebook ก็บอกว่า ทางอินเทอร์เน็ตมีแต่ว่าบางเจ้า ส่วนมากเขาบอกคอยส่งเมืองนอกนะจ๊ะ ถามว่าค่าส่งแพงบ่ค่าส่งก็โอเคอยู่ จักพันมา3-4 4,000รู้สึกว่าแต่ว่าเขาสิกำหนดอยู่ได้ว่า ประมาณก็อยู่นี่ถ้าส่ง1 ถึง 2 กิโลกล่องละ2 กิโลนี่ก็เขาสิจ่ายประมาณ16 ยูโร ส่งกิโลนึงก็16หรือ17 ยูโรนี่จ้ะ ส่งเท่าใดก็สร้างแต่ว่า ถึง500 กรัม1 กิโลหรือ2 กิโลจ่ายราคาเดียวกันน่ะนะ เจ้าบ้านเฮาเป็นบ่บุ อยากกินขนมเปี๊ยะ ใส่ไข่เค็มของสุพรรณ แต่ก่อนไปหาหน้าอยู่ตลาดเก้าห้องเนาะเขามีขายอำเภอสองพี่น้องนะ เอาบ้านนาสาวเอาต่ออยู่สุพรรณ แล้วย่ำไปก็สิได้กลับมาเพราะช่วงเอาต่อยไปมันเป็นศาสตร์จีนบ่ช่วงเดือนสิงหาบ่แต่ก่อนเอาต่อยไปหนาฮ้อนเนาะ แล้วก็กระยาศาสตร์ของเขาแซ่บของสุพรรณนะ ไปเอาต่อยเสร็จกลับมากินอุ้ยเยอะมากจ้ะ กระยาศาสตร์เนี่ยบ่ต่ำ50 60ห่อเด้อเอาต่อยมา จากของนอกก็พ่อไปใน airport เนาะไปเจอหมองหันขายของฝากนะซื้อใส่รถลากอีกจ้ะ อยากจนนอนห้องไห้ไม่อยากกินขนมเปี๊ยะนี่ยังอยากอยู่ คิดมีอติคิดมีอติคิดมีก็ที่เอาต่อย มันเริ่มขึ้นอีกแล้ว คลิปกจีเอาต่อยกับ120,000คลิปกจี ได้เท่าไหร่เนาะ134 130เอ้ย139เหรียญ แสน แสนกว่าวิวเนาะ ถ้าคลิปนี้ก็ที่ได้หลายจ้ะ มีก็ที่ได้250,000 250,000วิวเนาะได้เยอะมากเลยนั่น แล้วต่อยบ่ฮู้เป็นเพราะหยังเนาะ ก็บ่ต่ำ500เหรียญนะเอาต่อยบ่กล้าบอกยอดจริงนะจ๊ะเนาะ บ่ต่ำ500เหรียญเลย แต่ว่าได้2,000 250,000วิวนะ หรือเป็นเพราะต่างชาติมาเบิ่งเยอะต่อยก็บ่ฮู้เนาะ หรือว่านาทีมันเยอะบ่ฮู้เพราะว่าถ้าคนเฮ็ดคลิปสั้น สิได้น้อยจ้ะ250,000วิว500ก็เหรียญเลย มันเริ่มขึ้นอีกแล้ว เพื่อนผู้ใดคลิปนอนเด้อให้จำไว้ เอาไปโพสต์ลง Facebook เฮา หรือเฮาเข้าไปเบิ่งของเฮาแหละพยายามไปเบิ่งให้เด้อแต่ว่าตอนมีโฆษณาเฮาก็ข้ามของเฮา เบิ่งให้คลิปเฮาก็เตือนซื่อๆกดถูกใจไว้ ถ้าคลิปมันบ่กระดุกกระดิกนะต้องเข้าไปกระเตื้องจ้ะแล้วก็โพสต์คลิปนั่น แชร์ โพสต์ลงในเอารูปโพสต์ลงในหยัง ในชุมชน แล้วก็แชร์เข้า Facebook เฮาจ้ะ มันตรงเอาต่อยใส่ เม็ดฟักทองกับบักถั่วดินนี่แหละจ้ะ โคตรมันเลย โคตรมันเลยสันมันอันเม็ดฟักทอง รสชาติเอาตำนี่จะออก หวาน หวานนิดๆตามมาด้วยเค็มเพราะความเปรี้ยวความหวานของไอ้นี่เขาก็หวานอยู่แล้วเนาะบักม่วง ลงไปมันเปรี้ยว